สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ราคาทองวันนี้ สิบห้า มกราคม หกห้า ปรับลงรีบตัดสินใจ สำหรับราคาทองคำประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับลง หนึ่งร้อย บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา โดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท ตามข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทองคำหรือ Gold Traders Association เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีที่ผ่านมา ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ตามประกาศครั้งล่าสุด ด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาท สามสิบหก สตางค์ ขายออกบาทละ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ อย่างไรก็ตามราคาทองวันนี้ สิบห้า มกราคม หกห้า เปิดตลาดร่วงแรงรีบเลย เทียบราคาปิดวันนี้ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ